สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ ไม่รู้จะเริ่มต้นเล่ายังไงดี พอนกกลับมาจากโรงเรียนนะคะ มีนักเรียน มาเรียกอยู่ตรงหน้าต่างว่า เอาแมวไหมคะ ว่าเขาเคยเห็นนุกให้อาหารน้องแมวอยู่หน้าบ้านนะคะ เขารู้ว่านุกเลี้ยงแมวนะคะ โอ้ยนุกก็ถามว่าเอามาจากไหนล่ะลูก นุกก็ถามนะคะ หนูเอามาจากโรงเรียน เอามาจากโรงประชุม น้องไอ ขออาหารกินพวกหนูหลายวันแล้ว พวกหนูก็เอาอาหารกลางวันเศษอาหารให้กิน อยู่โรงประชุมอยู่โรงเรียนนะคะ แต่ตอนกลับบ้านน้องเขาก็กลับธรรมดาเนี่ยค่ะ ประมาณน้องเขาเห็นแมวนี่ประมาณ 3-4 วันแล้ว พอให้กินแล้วเขาก็จะไปอยู่ตามภาษาเขา นุกไม่รู้ว่าเขาหลบหมาหลบใช้ชีวิตยังไงในโรงเรียนมีหมาไหมนุกไม่รู้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นโรงเรียนของนุกนะคะ มันเป็นโรงเรียนของอีกบ้านหนึ่งที่นุกเช่าบ้านอยู่อะค่ะ แต่โรงเรียนที่นุกอยู่มันเป็นอีกบ้านหนึ่งบ้านหลังเก่า แล้วนักเรียนก็เอามา นุกตอนนี้นุกอยู่บ้านอานะคะ อยู่บ้านอา คืออาที่ไม่ได้เลี้ยงอลิสแมวจรนะคะ อาที่อยู่บ้านติดกันที่นุกอยู่เช่าบ้านอยู่ ดูนะคะดู เขาน่ารักนะคะ นุกคิดว่าเขาต้องโดนเอามาปล่อยแน่เลย เขาเป็นตัวเมียนะคะ ดู อันนี้กินอิ่มแล้วนะคะ เริ่มจะง่วง นุกก็เลยเอากระเป๋ามาใส่เขาไว้ เพราะว่าบ้านอานี่หมาดุนะคะ หมาดุ อาคนละอากับที่เลี้ยงแมวจรที่ชื่ออลิสนะคะ พอกินเสร็จเขาก็ แต่งเนื้อแต่งตัวอยู่ในกระเป๋านะคะ เพราะว่าตอนเย็นนุกมากินข้าวบ้านอานะคะ กินเสร็จนุกก็เข้าบ้าน นุกก็เลยเอากระเป๋ามาใส่เขาไว้ก่อนนะคะ ดูกินเสร็จแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ อยู่ในกระเป๋า อยู่ในกระเป๋า นุกก็ไม่รู้จะทำยังไง ถ้านุกไม่เอาไว้เนี่ย เขาจะเอาน้องกลับไปไว้โรงเรียนเหมือนเดิม ซึ่ง มันก็อาจจะมีหมา ซึ่งนุกก็ไม่รู้นะคะ เนี่ย บ้านอาหมาดุนะคะ ต้องเอาแขวนไว้ที่ประตูก่อน ถ้านุกกินข้าวอิ่มเสร็จ นุกก็จะเอาเขา กลับเข้าบ้านนะคะ ดูนอนหลับนะคะ กินแล้วก็นอน เขาดูเห็นเขาแล้วคิดถึงชาเย็นมากนะคะ แต่เขาดูแข็งแรงกว่าชาเย็นนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะแข็งแรงเป๊ะเลยนะคะ เพียงแต่เขาแข็งแรงกว่าชาเย็น แต่ไม่ได้แข็งแรงสมบูรณ์แบบนะคะ ดูเขาง่วงนะคะ กินแล้วเขาก็ง่วง เดี๋ยวก็หลับนะคะ ว่าตอนเย็นนุกจะมากินข้าวบ้านอานะคะ กินเสร็จนุกก็กลับเข้าบ้านทุกวัน เพราะว่า บ้านมันติดกันนะคะ บ้านเช่านุกกับบ้านอามันติดกันนะคะ นั่งหลับนะคะ ดูเขานั่งหลับ เดี๋ยวเขาก็จะนอนนะคะนอนเหมือนเด็ก คำถามคือมีอยู่ว่า <laughs> นุกจะทำยังไงดี ถ้านุกให้เด็กเอาคืนไปเนี่ยเขาจะเอาไปไว้ที่โรงเรียน อันนี้นุกเอาเขาเข้าบ้านแล้วนะคะ เอาใส่กรง อันนี้นี่คือดูท่าทางแล้วเนี่ย ดูดนมตุ๊กตาค่ะ ดูดนมไอ้เต่า ดูดนมเต่าเขียว เพราะว่าตอนแรกก็สังเกตว่าเขาทำอะไร ดูไปดูมาเขาคงคิดว่านมเต่าเนี่ยมันมีเต้านมหรือมันเป็น แต่คิดว่าไม่ใช่แม่เขาคงไม่คิดว่าเป็นแม่เขาหรอกค่ะ แต่นุกคิดว่าเขาคิดว่าเต่าน่ะมันมีเต้านม แล้วฉันจะดูดนมฉันหิวนมอะไรอย่างนี้ไหม แล้วนมของชาเย็นเตรียมแพะที่ FC ให้นุกไปซื้อมาให้ชาเย็นตอนนั้นน่ะ คือชาเย็นเขาเสียไปแล้วนุกก็เลยเอาไปให้หมาแม่ลูกอ่อน บ้านใกล้เรือนเคียง เพราะว่าแม่เขาไม่แข็งแรง อันนี้มีน้ำนมให้ลูกกิน ถ้านุกเก็บไว้มันก็จะเสียเฉยๆ นุกเราไปเอาไปให้หมาแม่ลูกอ่อนแล้วไม่งั้นนุกก็จะชงให้เขากิน ดูนะคะ อันนี้เขาดูดจริงๆนะคะ เขาดูดพี่เต่าเขาซอกแซกหาเต้านมเขา เหมือนเขาจะคิดว่าพี่เต่าต้องมีเต้านมให้เขาดูด แต่ ก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้อะนะคะ แต่สามสีเข้ามามองอยู่นะคะ มองถุงทองก็มอง ถ้าเขาออกมาคุกคีกับสามสีได้เนี่ย สามสีจะให้เขาดูดนมเลย นุกรู้จักนิสัยสามสี แต่ตอนนี้มันไม่ได้ค่ะ ต้องแยกน้องก่อน นุกไม่รู้ว่าน้องมีเชื้ออะไรในตัวไหม ถ้านุกมีเงินนุกก็จะเอาน้องไปวันเสาร์ไปเช็คดูสุขภาพนะคะ คือ ยังไงก็ต้องกักบริเวณเขาก่อน เพราะว่า ถ้าเกิดถุงทองสามสี ติดอะไรจากน้องมาเนี่ย มันจะเป็นหลายเรื่อง มันจะเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยทีนี้ เนี่ยค่ะดู เนี่ยค่ะเขาดูดจริงๆนะคะเขาดูดนมพี่เต่า พี่เต่าไม่มีนมหรอกค่ะ แต่ว่าเขาก็ดูดดูดดูดอยู่อย่างเงี้ย นุกก็ไม่มีนมให้กิน นุกก็เอาอาหารเปียกให้กิน น้องก็กิน กิน แต่นุกคิดว่าอาการแบบนี้หิวนมนะคะ หิวนม ก็ไม่รู้จะว่ายังไง พรุ่งนี้ก็นุกจะเอาเขาไปโรงเรียนด้วยนะคะ เอาไว้บ้านกลัวเขาจะเครียดนะคะ เพราะว่านุกก็ไม่ได้อยู่บ้าน จะเอาเข้ากระเป๋าไปโรงเรียนด้วย มันมีที่ที่ให้เขาอยู่อยู่ค่ะ ไม่ได้รบกวนนักเรียนหรอก ดูนะคะ ดู ดูดนม คิดว่าเป็นนมแม่นะคะ สรุปน้องเป็นแมวจรนะคะ น้องเป็นแมวจรที่ถูกทิ้งแน่นอน เป็นตัวเมีย คือ ถ้านุกจะให้นักเรียนเอากลับคืนไปโรงเรียนเนี่ย เขาจะอยู่ยังไงเขาจะนอนยังไงเขาจะกินยังไงเขาคงจะอยู่โรงเรียนมาเท่าไหร่กี่วันแล้วนุกก็ไม่รู้ ยุงคงจะกัดเต็มเลยแต่วันนี้เขาได้กินอิ่มนอนหลับแน่นอนค่ะในบ้านก็ไม่มียุง อากาศก็ไม่ร้อนวันนี้ เนี่ยค่ะก็ดูดนมพี่เต่าอยู่เนี่ยค่ะ ไอ้แผ่นรองเนี่ยแผ่นรองกันเปื้อนเนี่ย อันนี้เป็นของชาเย็นนะคะเป็นของชาเย็นที่ FC ท่านให้เงิน ให้ไปตรวจสุขภาพชาเย็นแล้วเงิน ที่เหลือนุกซื้อ ของให้เขา ทั้งอาหารเปียกแมวเด็กทั้งเนี้ยก็นุกก็ซื้ออยู่นะคะเนี่ยแผ่นรองเนี้ยเป็นของชาเย็น นุกก็เลยเอามาลองให้เขา คือ ให้เขาอยู่อย่างนี้ก่อนว่าดูอาการเขา แต่ตอนนี้วันว่างของนุกคือเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเพราะว่านุกต้องไปทำงานนะคะ แต่นุก จะไม่ทิ้งเขาหรอกค่ะนุก คือ แววตาหน้าตาเขาน่าสงสารมากน่าสงสารจริง คงจะหิวนมอะค่ะดูท่าทางก็รู้แล้วหิวนม มันต้องเป็นนมแพะเท่านั้นนะคะดูหลับแล้วนะคะหลับแล้วดูดนมจนหลับแล้ว พรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาเขาไปโรงเรียนด้วยนะคะเดี๋ยวทำคลิปให้ดูว่า เขาไปโรงเรียนเขาไปอยู่ยังไง แต่ก็มีหมานะคะหมาแฮร์รี่นะคะไม่ถูกกับแมวเลยนะคะแต่ว่านุกจะใส่กระเป๋าไปกระเป๋าเป้ไป จะไม่เอาเขาอยู่บ้าน ลำพังกับสามสีถุงทองนะคะเพราะว่าถึงเขาอยู่บ้านเขาก็อยู่แต่ในกรงแล้วกลัวเขาจะเครียดนะคะ หลับแล้วนะคะ หลับแล้ว ก็สงสารนะสงสารไม่ จริงๆนุก ไม่เอาเขามาเลี้ยงก็ได้นะคะแต่ว่าใจเรามันปฏิเสธไม่ได้คือ อันที่ชาเย็นน่ะคือหลานตาเป็นคนเอามา นุกก็ต้องให้สิทธิ์เขาแต่อันนี้คือเขาเอามาให้นุกเลยนะคะแมวตัวนี้ยังไม่มีชื่อเลย นุกก็ต้องเอามาถ้าปล่อยไปหมาก็กัดหมากัดอยู่แล้วค่ะตัวแค่นี้นี่ กัดงับครั้งเดียวก็ตายแล้วจะไปอยู่ยังไงจะไปกินยังไงใช้ชีวิตยังไงในโรงเรียนใครจะดูแล นอนหลับปุ๋ยเลยดูดนมพี่เต่าจนหลับพี่เต่าก็ไม่ได้มีนมให้กินหรอก ดูรู้สึกตาข้างหนึ่งน้องจะเจ็บๆนะคะจะมีน้ำตาซึมๆแล้วก็ ดูนะคะ ดูเอา ไม่ใช่ว่าเราอยากจะหาเรื่องใส่ตัวนะคะ นี่นุกเหนื่อยเพิ่มนะคะ แต่นุกยอมเหนื่อยเพิ่มเพราะว่านุกสงสารเขาสงสารเขาจริงๆ ดู นอนหลับแล้วนะคะ นี่หลับนะคะ หลับ นุกก็เลยอยากทำคลิปให้ดู แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนุกจะเตรียมตัวนอนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ